โอ้ ว้าว สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบครูหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยอยู่ที่ประเทศอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ คุณครูอยู่ที่ประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยมาเที่ยวประเทศอิตาลีด้วยแหละ เอ๊ะคุณครูก็อยากรู้เหมือนกันเลยนะว่านักเรียนเนี่ยเคยคิดแล้วก็เคยฝันว่าอยากจะไปเที่ยวประเทศอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูก็มีโอกาสได้มาเที่ยวประเทศอิตาลีแต่ มันเป็นการเที่ยวทิพย์นะสินะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูนะคะก็อยากจะพานักเรียนนะคะ ไปเที่ยวทิพย์ที่ต่างประเทศเหมือนกันเลยนะคะ และเรานะคะก็จะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็อยากจะรู้ว่านักเรียนทุกคนอยากจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง งั้นเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันเลย
ค่ะและเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันเลยนะคะ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยก็เคยใช้แล้วก็คุ้นชินกันอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอธิบายนะคะในส่วนของ ขั้นตอนนะคะของการสืบค้นข้อมูลเพื่อให้การสืบค้นข้อมูลของนักเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะได้ข้อมูลตรงตามที่นักเรียนเนี่ย ต้องการมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ คุณครูถามนักเรียนก่อนว่าถ้านักเรียนอยากรู้จักประเทศหนึ่งอ่ะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนักเรียนมีวิธีการอย่างไรคะจริงๆแล้วนะคะสำหรับการที่เราอยากจะรู้จักประเทศอื่นนะคะที่นอกเหนือจากประเทศไทยหรือแม้แต่ประเทศไทยเราเองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างเวลาที่เราอยากจะเดินทางไปที่อื่นที่เราไม่รู้จักนะหรือเราอยากจะกินอะไรนะหรือเราจะรู้ในส่วนของร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีการสืบค้นข้อมูลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะมีการสืบค้นข้อมูลผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะจริงๆแล้วเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยเราสามารถสืบค้นข้อมูลได้ทั่วโลกเลยนะแต่เราก็จะต้องรู้วิธีการในการสืบค้นด้วยนั่นเองค่ะและวิธีการนะคะมีวิธีการอย่างไรนะคะเรานะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะไม่ว่าเราเนี่ยจะอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามนะคะเราแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถรู้ได้ทุกอย่างที่อยากจะรู้แล้วนะคะนักเรียนคิดว่า จริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีความ เราเรียกว่าตอบสนองนะหรือตอบสนองความต้องการนะของอผู้ใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะถ้าสมมติว่าเปรียบกับหนังสือหนึ่งเล่มนะคะเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเราก็จะรู้นะคะในส่วนของเรื่องราวในหนังสือนั้นๆนะเพียงเล่มที่เราอ่านแต่ถ้าเราสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะเราจะสามารถรู้ได้ทั้ง ภาพนะได้เสียงนะหรือได้เห็นในส่วนของ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆบนอินเทอร์เน็ตรอบโลกได้เลยนะคะหรือเรื่องราวต่างๆที่เรารู้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถรู้ได้ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้โดยมีวิธีง่ายๆเพียงสามขั้นตอนอันนี้ให้นักเรียนจำเลยนะคะวิธีง่ายๆในสามขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะหนึ่งก็คือการคิดเอ๊ะคิดอะไรนะ คิดอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกคิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปที่ไหนอยากจะสืบค้นเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรอันที่เราคิดแล้ว คิดเสร็จแล้วเราต้องไปค้นหานะคะหรือสืบค้นนั่นเองนะคะไปค้นหาสืบค้นเนาะเมื่อเราจะไปค้นหาเราก็เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆที่เราต้องการที่จะค้นหานั่นเองนะพิมพ์ keyword นะหรือข้อความที่เราต้องการค้นหาลงไปหลังจากนั้นทำอะไรคะ คลิกนั่นเองนะเพื่อเข้าสู่การค้นหานะคะเห็นไหมคะวิธีการง่ายๆมีเพียงสามขั้นตอนก็คือคิดค้นคลิกนั่นเองนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่หนึ่งที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้ว่าการคิดคิดอะไร คิดเรื่องที่เราอยากจะรู้นะวางแผนว่าเราเนี่ยอยากรู้เรื่องนั้นนะคะเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเช่นอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศไทยหรืออาหารการกินต่างๆนะคะของ ของประเทศไทยในแต่ละภูมิภาคต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนนะคะสามารถที่จะ คิดก่อนว่าเอ๊ะเราจะอยากรู้เรื่องอะไรดีนะเมื่อเราคิดแล้วนะเราก็จะต้องค้น ขั้นตอนที่สองนะคะก็จะเป็นการค้นนั่นเองนะคะค้นอะไรนะคะก็เมื่อกี้นี้คุณครูบอกไปแล้วนะคะว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรนะคะให้เราค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งข้อมูลมีทั้งภาพเสียงตัวหนังสือนะคะอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะแต่ถ้าเราเนี่ยไปเปิดทีละหน้าจอเนี่ยจะเสียเวลานะคะอาจจะให้ทำให้เราเนี่ยไม่พบการที่จะหาข้อมูลให้พบอย่างรวดเร็วนะคะก็คือหาข้อมูลอาจจะเจอนั่นแหละค่ะแต่อาจจะเจอช้าหน่อยนะคะก็จะต้องใช้เว็บไซต์ในการค้นหาข้อมูลเนี่ยมาช่วยให้เราเนี่ยทำการค้นหาข้อมูลเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นนะคะเราเรียกเว็บไซต์ที่ไว้สำหรับการค้นหาข้อมูลนี้นะคะว่า Search Engine นั่นเองค่ะ Search Engine นะคะก็จะทำหน้าที่ค้นหาข้อมูลตามคำที่เราค้นหานะจากเว็บไซต์ต่างๆมาแสดงให้เห็นนะคะซึ่งคุณครูนะมีตัวอย่างนะคะของเว็บ Search Engine มาให้นักเรียนดูนะคะอันแรกเลยนะคะก็จะเป็น Google นะคะจริงๆแล้วเราใช้งาน Google อยู่บ่อยๆนะคะเราก็สามารถที่จะ ใช้งานนะคะในการค้นหาซึ่งเว็บ Google เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไว้สำหรับการ Search Engine นั่นเอง คิดอะไรไม่ออกคิดถึง Google นั่นเองนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็น YouTube นั่นเองนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราเนี่ยอยากจะรู้อยากจะเห็นทั้งการเคลื่อนไหวหรือสภาพโดยรวมของสิ่งที่เราต้องการเห็นแบบชัดเจนนะ เห็นว่าเขามีการกระทำอย่างไรนะ การใช้ชีวิตแบบไหนนะ ในกรณีที่เราเนี่ยต้องการรู้ประเทศอื่นนะ หรือเราต้องการรู้วิธีการทำขนมอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเขามีขั้นตอนการใส่อะไรบ้างนะ ดูการกระทำไปเลยนะคะ ว่าเขาทำกันลงมือกันทำยังไง ไม่ใช่แค่ดูเพียงแค่ตัวหนังสือนะ อันนั้นก็จะดูจากเว็บ Search Engine ก็คือ ยูทูบ ดอท คอม นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเว็บนะคะ อ่า dict นะคะ ลองดู ดอท คอม นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเกี่ยวกับพจนานุกรมออนไลน์นะที่เปิดให้ใช้ได้ฟรีเลยนะคะ รวมถึงเป็นเว็บไซต์ที่ไว้สำหรับการแปลภาษาที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นเองนะคะ ก็จะสามารถที่จะแปลภาษาต่างประเทศนะเป็นภาษาไทยได้มากถึงกว่าได้มากถึงสี่ภาษาได้แก่ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสอังกฤษนะคะก็อันนี้ก็จะได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยจะต้องการเดินทางไปต่างประเทศ หรือต้องการที่จะ สื่อสารนะคะจาก จากต่างประเทศนะคะจากทั่วโลกเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้พจนานุกรมออนไลน์นี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงหรือใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ก็ผ่านเว็บไซต์ ดิกลองดู ดอท คอม นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์คำศัพท์นะในการค้นหาคำความหมายคำศัพท์ต่างๆ ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากนั่นเองนะคะ ทั้งสามอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะที่คุณครูเนี่ยนำมาให้นักเรียนเนี่ยได้ดูก็คือเป็นเว็บที่ใช้สำหรับการ Search Engine นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะขั้นตอนต่อไปของการ ลองเข้าไปในเว็บ Search Engine นะคะ เราก็ ดูตัวอย่างอย่างเช่นเราจะเข้า Google นะคะ ก็ให้นักเรียนพิมพ์คำที่ต้องการค้นหานะคะ ลงไปใน Google อย่างเช่นนะคะ เราต้องการดูว่าประชากรในประเทศไทยเนี่ย มี มีปริมาณเท่าไหร่นะ มีจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะ เราก็พิมพ์คำว่าประชากรในประเทศไทยลงไปใน text box ตรงนี้นะ ในช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดคลิกนั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้ด้วยเสียงด้วยนะ โดยที่คลิกที่รูปไมค์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะค้นหาได้ทั้งการพิมพ์ข้อความลงไป แล้วก็ค้นหาได้ทั้งเสียงในการค้นหาก็ได้นะคะ อ่าต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะก็คือการคลิกเนาะเมื่อกี้เราใส่คำค้นหาลงไปแล้วในช่อง text box เพราะฉะนั้นแล้วเราก็คลิกหรือ enter นั่นเองนะคะให้นักเรียนคลิกไอคอนแว่นขยายหรือจะกด enter บนแป้นพิมพ์ก็ได้นะระบบจะทำการค้นหาเว็บไซต์ที่ตรงกับ keyword หรือคำที่นักเรียนต้องการเนี่ย ที่นักเรียนพิมพ์ลงไปเนี่ยมาแสดงในรูปของลิงก์นะคะพร้อมกับ คำอธิบายประกอบอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เราต้องการค้นหาข้อมูลเรื่องของประชากรในประเทศไทยใช่ไหมมันก็จะขึ้นนะเป็นในส่วนของลิงก์ต่างๆนะขึ้นมาเยอะมากเลยนะหลายลิงก์มากนักเรียนก็เลือกหานะคะดูแต่ละลิงก์แต่ในการที่นักเรียนเนี่ยสืบค้นมาแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าเว็บไซต์ที่นักเรียนเลือกเข้าไปค้นหานั้นนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีแหล่งข้อมูลชัดเจนไหมนะคะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะอันนี้ต้องตรวจสอบนะจริงๆแล้วถือเป็นข้อปฏิบัติในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเลยนะคะก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลโดยดูจากแหล่งที่มานะคะเมื่อเรานำข้อมูลไปใช้เนี่ยเราต้องให้เครดิตเขาด้วยนะแล้วก็แหล่งอ้างอิงที่เอามาของแหล่งข้อมูลนั้นนะเราก็ต้องให้เขาด้วยนะคะว่าเราเนี่ยนำข้อมูลมาจากไหนใครเป็น แหล่งข้อมูลเป็นใครใครเป็นผู้แต่งผู้เขียนนะคะหรือ มีมาจากเว็บไซต์ไหนวันที่เท่าไหร่ที่เราสืบค้นอันนี้เราต้องให้เครดิตเขานะคะ หรือแม้แต่การนำเพลงนะของ คนอื่นมานะคะเราเอามาใส่ในส่วนของข้อมูลของเราเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเราก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยเช่นกันนะแต่หากว่าบางอย่างนะคะก็ถ้าเรานำมาใช้โดยที่ ละเมิดนะคะก็จะถือว่าเป็นการผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระมัดระวังเป็น อย่างมากเลยนะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะวิธีการอ้างอิงแหล่งข้อมูลในกรณีที่นักเรียนเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลแล้วนักเรียนเนี่ยอยากจะเขียนอ้างอิงแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์นะคะนักเรียนก็จะ รู้ต้องรู้ในส่วนของรูปแบบของการเขียนอ้างอิงจากเว็บไซต์นะอันนี้ตัวอย่างของการเขียนอ้างอิงนะคะจากเว็บไซต์สิ่งแรกเลยนักเรียนต้องรู้ว่าใครคือผู้แต่งนะคะเวลาที่นักเรียนจะดูว่าใครเป็นผู้แต่งนักเรียนต้องอ่านบทความหรือรายละเอียดของในเว็บนั้นให้หมดเราจะเห็นว่าด้านล่างสุดอาจจะมีชื่อผู้แต่งหรือด้านบนสุดก็อาจจะบอกชื่อผู้แต่ง ชื่อบทความชื่อว่าอะไรนะเขามีบทความเขามีหัวข้อนะเราก็ใส่หัวข้อด้วย สืบค้นเมื่อวันไหนอันนี้นักเรียนสืบค้นจากวันไหนนักวันที่นักเรียนทำการสืบค้นข้อมูลนะคะต่อไปจาก ยู อาร์ แอล ไหนอันนี้นะคะก็คือถ้าเราสืบค้นจาก Google นะคะ ไม่ใช่เราจะมาเขียนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะแต่เราจะต้องดูลิงก์ที่เขา ลิงก์เข้าไปนะคะบนส่วน ยู อาร์ แอล ด้านบนนะเนาะว่าเขาลิงก์เข้าไปแล้วหน้าที่เราเปิดอยู่ด้านบนนะคะที่เป็นตัวลักษณะแบบนี้นะคะอันนั้นล่ะค่ะคือ ยู อาร์ แอล ที่ เป็นแหล่งอ้างอิงของนักเรียนนะคะไม่ใช่ เว็บที่นักเรียนใช้ Search Engine นะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปช่วยกันค้นหาข้อมูลประเทศที่นักเรียนอยากไปนะโดยทำการสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนข้อมูลนะคะที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานตัวอย่างใบงานให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ โดยการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็เขียนประเทศที่นักเรียนอยากไปนะคะ แล้วก็รายละเอียดข้อมูลของแต่ละประเทศที่นักเรียนอยากไปนั้นๆมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไปบ้างแล้ว เป็นยังไงนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะรู้วิธีการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้แล้วใช่ไหม ฉะนั้นแล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องสามารถที่จะทำใบงานที่ครูหน่อยฝากให้นักเรียนได้ทำเป็นการบ้านได้แน่นอนเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนช่วยกันค้นหาข้อมูลนะประเทศที่นักเรียนอยากไปกันนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนลองสืบค้นข้อมูลใน Google นะคะ แล้วก็ นำใบงานนั้นนะคะทำเสร็จแล้วมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะแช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 ะมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำนะคะ วันนี้ครูหน่อยขอลาไปก่อน ไป